ตอนที่110ฝนสาดลมซัด ห้องทัศนาสองห้อง เครื่องกลเปลี่ยนชั้นเตรียมพร้อม ข้างเครื่องกลเปลี่ยนชั้นอสูรหนูกำยำกลุ่มหนึ่งพอได้ยินคนงานในห้องโถงตะโกน พวกมันก็ออกแรงวิ่งปั่นล้อหมุนเป็นการใหญ่ล้อหมุนเชื่อมติดอยู่กับเชือกเครื่องกว้านตลับลูกปืน เปลือกหอยยักษ์ที่ถูกแขวนไว้อีกด้านค่อยๆยกตัวสูงขึ้นอสูรปลาข้างเหลืองนำแขกไปยืนอยู่กลางยังแอ่งกลางเปลือกหอยยักษ์แนะนำอย่างนอบน้อม โรงเตี๊ยมหวังเจียงโหลของพวกเราเป็นโรงเตี๊ยมชั้นสูงห้องทัศนาอยู่ชั้นบนสุด เขาก้มหน้าตวาดอสูรหนูพวกเจ้าไม่ได้ยินชื่อยินที่นายท่านบอกเมื่อครู่หรือไงเร็วกว่านี้อีก อสูรหนูยิ่งออกแรงวิ่งวงล้อหมุนเร็วรี่เปลือกหอยยักษ์บรรทุกพวกเมิ่งสลีขึ้นไปยังชั้นบนสุดมันสะเทือนเบาๆคราหนึ่งก่อนจะหยุดนิ่ง อสูรสามตนได้เปิดโลกกระทัดสองตาเบิงโพรงปากอ้าขาง เมิ่งสลีถ่ายเสียงบอกจี้เซียวแดนอสูรนิยมเช่นนี้ต่อให้เป็นเรื่องที่อสูรชั้นสูงสามารถทำเองได้ ยังไงก็ต้องมีอสูรชั้นต่ำคอยรับใช้ราวกับมีเพียงเช่นนี้ถึงจะสามารถ แสดงออกถึงฐานะสูงส่งของตน อสูรปลาข้างเหลืองค้อมกายฝ่ายมือบอกว่าเชิญขอรับนายท่านเมิ่งสลีอาตกรางวัลให้จี้เซียวควักเงิน ห้องพักสองห้องติดกันเครื่องอสูรทั้งสามพักรวมกันอยู่ในห้องหนึ่งเมิ่งสลีกับจี้เซียวสองคนพักอยู่อีกห้องหนึ่งไม่นับสนโศเกียรติคร้านในแขนเสื้ออสูรปลาข้างเหลืองพาพวกเขาเข้าไปยังห้องห้องหนึ่งเอ่ยปากแนะนำพวกเราได้จัดเตรียมของเครื่องใช้ทั้งหมดไว้ให้นายท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ว่าร่างเดิมของนายท่านเป็นเช่นไร ล้วนสามารถพำนักได้อย่างสะดวกสบายไม่เสียทีที่เป็นห้องทัศนาบนชั้นบนสุด การตกแต่งล้วนไปเป็นไปอย่างวิจิตรหรูหราโอ่อ่ากว้างขวางอสูรคนงานกล่าวต่อสระน้ำในห้องสร้างเลียนแบบสระน้ำในตำหนักแก้วเจรไนของจอมอสูรแม่น้ำไปเหอเพียงแต่มีขนาดเล็กกว่าประมาณ10 เท่าแต่ถึงอย่างนั้นก็มากพอในท่านลองแสวงหาความสุขเยี่ยงจอมอสูรแม่น้ำไปเหอได้ นายท่านสามารถอาบน้ำร่วมกับบ่าวคนโปรดฉลองค่ำคืนงดงามร่วมกันเสียงใดๆภายในห้องล้วนไม่อาจเล็ดลอดขอนายท่านได้โปรดวางใจเมิ่งสลีนิ่งเงียบไม่พูดเรื่องอาบน้ำของจอมอสูรของพวกเจ้าไม่ได้หรือไรกันมีอะไรจำเป็นต้องพูดหนักหนาหรือพวกเจ้าจงใจหาเรื่องข้าเขาเบิกมือว่าออกไปได้แล้ว อสูรปลาข้างเหลืองเห็นแขกคนสำคัญไม่พอใจฉะนั้นก็รีบขอตัวลาทันทีที่อีกฝ่ายพ้นออกไปจากห้องปี้โยก็ตื่นเต้นจนกลายร่างเดิมกระโดดโลดเต้นไปทั่วห้อง ข้าไม่ถึงว่าปี้โยจะมีวันนี้ด้วย รั่วหุยก็อีกฝ่ายจะตื่นเต้นเกินไปรีบลงมาเกิดไปชนอะไรแต่เข้าอสูรบ้างไม่แค่ต้องเดือดร้อนยุ่งยาก ชูวาพูดกับอาจารย์ศิษย์ยอด <laughs> พูดกับศิษย์อาจารย์แห่งยอดเขาช้างชวนหากมีเวลาเชิญพวกท่านมาเมืองไปเหอบ่อยๆข้ายินดีมาดูแล แต่ว่าครั้งได้คิดว่าผู้บำเพ็ญพจน์ชาวมนุษย์มาแดนอสูรอันตรายใหญ่หลวงเพียงใดเขาก็รีบแก้ไข ไม่ใช่เพื่อความปลอดภัยของท่านมาให้น้อยหน่อยจะดีกว่า ปี้โยบินผ่านม่านไข่มุกตรงไปยังดาดฟ้านอกห้องรีบมาดูเร็วแม่น้ำไปเหอ เมิ่งเสลีกลัวคู่ร่วมบำเพ็ญจะคิดถึงเรื่องอื่นอีกจึงจูงมือจี้เซียวเดินมาที่ดาดฟ้าพวกเราไปดูทัศนียภาพยามราตรีกันม่านมุกถูกแหวกออกสายลมยามค่ำคืนพัดปะทะใบหน้าขอมองจากห้องทัศนาบนโรงเตี๊ยมหวังเจียหลงที่อยู่ใกล้ๆก็คือถนนกำแพงเมืองโคมไฟจากร้านดวงนับหมื่นในเมืองไปเหอมืดบ้างสว่างบ้างไกลออกไปคือแม่น้ำใหญ่ไหลลงสู่ตะวันออกแล้วลอกคลื่นโถมถาอยู่ใต้จันทร์กระจ่างแสงสีเงินส่องประกายระยิบระยับก่อนจะหายลับเข้าไปในเทือกเขาไกลห่าง ชูวาดื่มด่ำอยู่กับทัศนียภาพยามค่ำคืนก่อนจะเอ่ยปากพูดออกมาก็หลังจากผ่านไปครู่ใหญ่ข้าอยู่ในเมืองไปเหอมา70 ปีนี้เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นแม่น้ำไปเหอเช่นนี้จู่ๆเมิ่งเสลีก็ถอนหายใจแผ่วภูเขาลำธารยังคงอบอุ่นอ่อนโยนเหมือนเก่าเหล่าอสูรหมุนเวียนเปลี่ยนผันไม่สิ้นเจ้าแย่งข้าชิงจอมอสูรเรียกราชันวีรบุรุษผู้กล้าถูกฝนสาด ลมซัดอยู่เสมอสุดท้ายเหลือแต่ภูผาลำธาร ไม่ว่า1 จาก 3 ปีหรือ1 จาก 30 ปีแม่น้ำไปเหอยังคงเป็นแม่น้ำไปเหอจี้เซียวคล้ายเข้าใจความในใจของอีกฝ่ายเขากุมมือเมิ่งเสลีเบาๆปี้หยูบอกว่านั่นก็คือเขาเหยซาน หลังพ้นแม่น้ำไปเหอไปพวกเราก็จะเข้าสู่ดินแดนจอมอสูรเขาเหยซานเปลี่ยนจากนั่งปูไปเป็นสัตว์ป่าข้ามภูเขาเทือกเขาสุดท้ายก็ยังไปถึงป่าหงหลิน มันนึกถึงวันนี้ตอนอยู่ที่เหอจินจูเห็นศิษย์อาจารย์แห่งยอดเขาฉางชุนสั่งอาหารชั้นเลิศเต็มโต๊ะฉะนั้นก็รู้สึกว่า เมิ่งสลีคงชอบอาหารเลิศรสจึงพูดเสริมหมู่บ้านเขาเหยซานเต็มไปด้วยอาหารป่าชั้นยอดนานาชนิดหากินที่อื่นไม่ได้โบราณว่าไว้ใกล้ภูเขากินภูเขาใกล้ทะเลก็กินทะเลสภาพแวดล้อมเช่นไรหล่อหลอมอสูรเช่นนั้น เมิ่งเสลีทอดตามองไกลออกไปท่ามกลางทิวทัศน์มีกระบี่ยักษ์เล่มหนึ่งโผล่ทะลุออกมาปลายยอดชี้แทงฟากฟ้ายามราตรีเขาเค้นพลังปราณเพ่งพินิจที่แท้มันก็คือเจดีย์องค์หนึ่งยนยอดเจดีย์มีลักษณะคล้ายปลายกระบี่ เมิ่งเสลีถามว่านั้นคือเจดีย์อันใด ร่วนหุยมองตามเมิ่งเสลีไปมีเจดีย์ที่ใดทางนั้นน่าจะเป็น แต่จู่ร่วนหุยก็เหมือนนึกอะไรขึ้นได้หันไปสบตากับพี่โยหู กระต่ายสั่นระริกน้ำเสียงของพี่โยเองก็แผ่วลงชายแดนเชื่อมต่อระหว่างเขาเหยซานกับแม่น้ำเปยเหอคุกแรกของแดนอสูรเจดีย์เจิ้นเยา อสูรชั้นสูงสองตนที่ทรยศจอมอสูรหลิงซานถูกกักขังอยู่บนยอดเจดีย์หูแมวของชูวาลุกตั้งเขากระซิบข้าได้ยินว่าทันทีที่วันจัดชุมนุมหมื่นอสูรมาถึง จอมอสูรเขาหลิงซานจะเผาอสูรทรยศต่อหน้าอสูรทั้งหลายเพื่อเพิ่มความคึกคัก ชูวาซักเท้าถอยหลังออกสองก้าวโดยไม่รู้ตัวราวกับเพราะมีเจดีย์ดังกล่าวอยู่แม้แต่ทัศนียภาพยามราตรีงดงามสั่นสะท้านใจของแม่น้ำไปเหอก็ยังกลับกลายเต็มเปี่ยมไปด้วยแผนการร้ายไม่ปลอดภัยเมิ่งเสลีพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบกันนั้นเหรอพี่โยบอกว่าเดิมแม่ทัพอสูรใต้บังคับบัญชาของนามอสูรของจอมอสูรเขาหลิงซานมีอยู่ด้วยกัน5 ตนหลังเขาตั้งตนเป็นจอมอสูรแม่ทัพกะสาขาวกับแม่ทัพจิ้งจอกม่วก็ไม่ลงรอยกับเขา ตั้งกลุ่มต่อต้านขึ้นมาแต่สุดท้ายก็พ่ายให้กับจอมอสูรเขาหลิงซานถูกอีกฝ่ายจับขังไว้ในเจดีย์เจิ้นเหยาลูกน้องของแม่ทัพทั้งสองล้วนถูกจอมอสูรเขาหลิงซานถลกหนังเราะกระดูกกลืนลงท้องหมดสิ้นชุมนุมหมื่นอสูรครั้งนี้นอกจากจะเผาหนังเพียงพอของจอมอสูรเขาเซี่ยซานแล้วยังจะเผาอสูรทรยศทั้งสองสำแดงแสยานุภาพของจอมอสูรเขาหลิงซานให้เป็นที่ประจักษ์ เมิ่งเซหลีคิดเจ้างูเหลืองยักษ์โกหกตาใสชัดๆเจ้าไปเอาหนังเพียงพรมาจากที่ใด จบตอนที่110ครับขอบคุณครับ